สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่สวนครับ สวนหมากข้าวโพด ปนกันกับหมากซีรีข้าวเหนียวครับ ปลูกปนกันครับพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าต้นใดเป็นหมากข้าวโพดข้าวเหนียว หมากซีรีข้าวเหนียว หรือว่าหมากข้าวโพดฝักใหญ่ครับ เพราะหยอดเมล็ดมันลงมันก็หลงครับเดี๋ยวนี้ สวนข้าวโพดของบ่าววุฒิครับ สวนหย่อมๆ น้อยๆ ปลูกให้ลูกให้หลานกินครับ ต้นข้าวโพดกำลังงามครับผมพี่น้อง ใบเขียวขจีเลยครับ กำลังสวยเลยครับ นี่กำลังขึ้นครับ มีต้นงามๆ ครับผมพี่น้องเอ้ย ปลูกมาได้ประมาณเดือนแล้วล่ะครับ ต้นก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ปลูกบ่หลายครับ ปลูกอยู่ประมาณบ่ถึงไร่ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องชมเบิ่งครับ สวนหมากข้าวโพดหรือว่าหมากซีรีข้าวเหนียวก็มีครับ ซีรีข้าวเหนียวแบบโบราณบ้านเฮาครับผมพี่น้อง ก็มีกันครับ เอามาปลูกผสมผสานกันครับ กับหมากข้าวโพดฝักใหญ่ครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้องเอ้ย มาจากเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ออกมาส่องเบิ่งสวนครับ สวนหมากข้าวโพดหรือว่าหมากซีรีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งครับผม ปลูกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ มีต้นสวยๆ งามเลยครับผมพี่น้องเอ้ย หากะใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวครับ หญ้าก็มีครับผมพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เกิดอยู่ครับ แต่ว่าก็ปล่อยไว้ในนี่ครับผมพี่น้องเอ้ย ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ต้องใส่สารเคมีครับ บรรยากาศชนบทอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ลงไปนี่ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนปลูกหมากแตงโมครับสวนนี่ แต่ว่าตกมาปีนี้ ลองมาปลูกหมากข้าวโพดเบิ่งครับ หมากข้าวโพดฝักใหญ่ ผสมกันแหน่ครับหมากซีรีข้าวเหนียวพื้นบ้านบ้านเฮาครับ มันมีต้นไม้งำเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่ค่อยงามครับ เป็นบางหม่องครับ บางหม่องก็งามครับผมพี่น้องเอ้ย สวนหมากข้าวโพดบ่าววุฒิครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินครับผมพี่น้องเอ้ย ถ้ามันได้หลาย เหลือกินเหลืออยากก็เอาไปขายครับพี่น้องเอ้ย หมากซีรีข้าวเหนียวสายพันธุ์บ้านเฮานี่ ซุมื้อนี่หายากเด้อครับผมพี่น้อง บ่ค่อยอยากมีแล้วครับตอนนี้ นี่บ่าววุฒิก็หาขอมากว่าจะได้ครับ ส่วนใหญ่มันมีแต่หมากซีรีข้าวเหนียวครับ อันบ่แม่นครับ มีแต่หมากข้าวโพดฝักใหญ่ครับ หมากซีรีข้าวเหนียวส่วนใหญ่หายากครับ บางต้นก็งามครับพี่น้องเอ้ย ใบเขียว เขียวงามครับ เขียวขจีดีครับ แต่ว่าก็รอเบิ่งผลงานต่อไปครับพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะได้ผลบ่ มันจะได้คือปลูกหมากแตงโมบ่ แปลงนี้ก็แปลงเดียวกับแปลงที่เคยปลูกหมากแตงโมครับผมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลูกแตงโมก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงหนึ่งเนาะ หญ้าก็หลายครับพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าครับ แต่ว่าจะปล่อยไว้จั่งซี้ครับ คือสิบ่พ่นยาฆ่าหญ้าดอกครับ มันเป็นสารเคมีครับผมพี่น้อง เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ใส่แต่ปุ๋ยเอาครับ สวนก็บ่หลายครับพี่น้องเอ้ย แบ่งแปลงปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง นี่ก็มีต้นไม้ครับเนี่ย นี่ก็ต้นกุ้งครับพี่น้องเอ้ย บริเวณรอบๆต้นกุ้งนี่ก็บ่ค่อยงามปานใดครับ หมากข้าวโพด หมากซีรีนี่ เพราะมันเป็นฮ่มไม้ครับ ต้นนี้ก็งามครับผมพี่น้องเอ้ย หมากข้าวโพดฝักใหญ่ หมากข้าวโพดฝักใหญ่กับหมากซีรีข้าวเหนียวครับผมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่สวนบ่าววุฒิครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินครับผมพี่น้องเอ้ย เหลือจากอยากจะกินก็เอาไปขายครับ ปลูกผสมผสานกันครับ ระหว่างหมากข้าวโพดฝักใหญ่กับหมากซีรีข้าวเหนียว พันธุ์พื้น สายพันธุ์พื้นบ้านบ้านเฮาครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม มาให้กำลังใจบ่าววุฒิครับ มื้อนี้บ่าววุฒิพามาเที่ยวมาชมสวนหมากซีรีหรือว่าสวนหมากข้าวโพดบ่าววุฒิครับ มีทั้งหมากข้าวโพด มีทั้งหมากซีรีพันธุ์ข้าวเหนียวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอมันเป็นหมากเป็นผล เดี๋ยวบ่าววุฒิจะถ่ายลงอีกครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆท่านทุกๆคนครับ สวัสดีครับผม